โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็เอาเครื่องเอาของมาฮอดเป็นที่เรียบร้อย หมดหมดคนนี้เราพอแล้วก็
ยงไล่
ถ้าหากว่าอ่าบ่อยากให้มีแล้วก็ไปห้องหมอก็ได้ไปขอยาคุมนำเขาเจ้าอ่าว่าขอยาคุมเด้ว่าสิเขาเจ้าก็ให้แหละ
แพง ปิงโลหู
ไปถามเอายาคุมเขาเจ้าแจกฟรีบ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังอันนี้ก็แนะนำให้
อามาพอแฮมาละมือไหนเป็นชอกว่าน่ะสิขมู
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่ว่าเฮาจะนำเครื่องของเนาะไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ที่ทุกข์ยากขาดเขินเนาะก็คือ ครอบครัวของเฒ่าตุ๋ยกับนางบินเนาะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ได้กะเกียมเข้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็หลายๆอย่างก็คือดังที่เคยเคยผ่านมาเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าหอบใดที่ว่ามีเครื่องหลายๆนี่ก็เฮาก็สิไปพร้อมกับอันเจ้านี่ของเฮานี่แหละเนาะ วีโก้คอยาวพี่น้อง เนาะ เครื่องก็มีหลายๆอย่างเนาะเฮาก็ได้กะเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ หลายๆอย่าง เนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยภายในเฮือนแหละเป็นข้าวสารอาหารแห้งมะลักป๊อกแป๊กมะลักก๊อกแก๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนว่ามันจะมีมันยังได้ก็ถ้าไปติดตามรายละเอียดอยู่พุ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาออกไปพร้อมๆกันพี่น้อง ฮะ
คนไปได้ที่ใกล้
โอเคนะท่านผู้ชมกะตอนนี้เฮากะเอาเครื่องเอาของมาฮอดที่
กล้วยกล้วยยังไม่ได้มันมา
สถานที่เฮือนของเฒ่าตุ้ยเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือบ้านแกนคำเมืองเผาดมแขวงบ่แก้วเนาะพี่น้อง นี่ กะครอบครัวเพิ่นก็ออกมานี่แล้ว เดี๋ยวเฮาสิขนเครื่องเนาะ จากนี่แล้วก็เข้าไปในเพิ่น
ข้าวสารสามเป่า
นะ เมื่อยสมควรพี่น้อง
เมื่อยเออหลังนี้ก็เรียกคนนั่นจานตุ้ยตุ้ยช่างนกแบกโก้ก็ได้นกนี่จะช่วยช่วยเอ็มช่วยเอ็มช่วยพ่อดิ
จ้อยจ้อย คนนั้นได้ได้ก็ซอยอันนั้น
เออเออเออ
อะโย
ไปลงที่ห้า ไปลงห้าที่
เอามาเถอะน้อยแอเอาได้ซ้ำใดก็เอาไปซ้ำนั้น นะท่านผู้ชมบ่าวไทยดำเพิ่นอาสามาซอยมื้อนี้ ห้ามได้บ่เจ้า
แมวบ่ได้เฮาแมวบ่ได้เลย
อันผู้นั้นได้บ่ ห้ามช่วยกัน
กล้ำกล้ำเยอะอ่ะ
ห้ามห้ามห้าม
หมดนี่หน้าหน้าหมดไปลมหมดอันนี้หน้าหน้า
ห้ามเอา บ้าโทแบกเลย
แม่ตัวแห้ง
โอ้โธ่ แรงลัก
แต่หมดปึ๊
ขาจนสั่นเลย
อันนี้ไว้นี่ต้มไว้
เอาไปหมดเอาไปหมด
นี่หมดอันนี้ ห้าห้า หกแปดห้า นี่หมดที่นี่ น้องเฮ็ดไง
บ่เฮาแบกบ่
ลำโน
เอ้ยบุแพ้ห้ามเอา ห้ามแขนบ่ดี เอาจับทั้งนี้ไหมเบื้องเดียวแล้วเขาจะเอาทั้งนี้สองอัน เออ เดี๋ยวเต้ เอ็ด
โอ้ยแบกคนเดียวเลย
เอ้ยเหือผู้แพ้
จุนตัว
เอ้ย
โอ้ยตะกี้
เอ้ยมาตะกี้ละ
อาแปรงกล้ำมวย
หนักหลัก
กล้ำเพื่อนนะ
อาสามาซอยแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะประมาณห้าสิบโล
ตุมาสิบโลนะ
อ่า เกือบลื่นเกือบลื่นน้ำหนักของผู้แบก ผู้แบกห้าสิบสามข้าวสารห้าสิบ
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็เอาเครื่องเอาของมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มีหลายๆอย่างเนาะเป็น ผ้าเสือหั่นห้าพื้นผ้าห่มห้าพื้นแล้วก็มีเป็นเครื่องห่อเครื่องเฮือน มีข้าวสารหั่นสามกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลกับหลายๆอย่างเนาะพี่น้องให้เฮาไล่นี่ก็คือสิไล่บ่หมดเนาะเพราะว่ามันมีหลายอย่างเสียเหลือเกินเนาะ เบิ่งจากใบบิลนี่เฮาก็เบิ่งตามนี้เอาเนาะ นี่ ใบที่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็ ใบที่สอง ฟ้านี่ก็ล้มนะพี่น้องเนาะ ใบที่สาม ใบที่สี่เนาะสีบินพี่น้อง ก็ราคานี่ก็โอ้โถสมบุกสมบันเนาะ อันที่เฮารวมอยู่นี่เนาะ ก็คือ แม่นตัวใดละ เนาะ ราคาของเครื่องทั้งหมดที่ว่าเห็นอยู่นี่เนาะก็คือ สามล้าน ห้าแสนกับอีกเจ็ดสิบสามพันกีบเนาะพี่น้องเซิงก็มีผู้ใจบุญหลายๆส่วนเนาะที่ว่าได้ร่วมบริจาคมาเนาะ อาจจะผู้ทำอิฐเนาะก็คือเป็นทาง เอ่ยฝนกับเพื่อนๆของเพิ่นเนาะอีกสี่คน จากทางประเทศไทยเนาะจำนวนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะพี่น้อง ผู้ต่อมาเนาะก็คือเป็น นางสาวกัญญาพัฒน์เนาะจากเชียงใหม่ประเทศไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะถ้าหากว่าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ผู้ที่สามเนาะก็คือเป็นพี่แพมแพมเนาะจำนวนอยู่ห้าร้อยบาท จากประเทศไทยเนาะผู้ที่สี่ก็คือเป็นอ้ายผู้วงจำนวนอยู่ห้าสิบดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ ตีเป็นเงินลาวก็สามแสนกับอีกสองพันกีบเนาะ แล้วก็ส่วนที่ห้าก็คือเป็นส่วนที่ เหลือจากของเท้าเทียนเนาะที่ว่าเฮาบ่ช่วยเท้าเทียนต่อหักมามาลงให้กับ
ว่าเรื่องจำมา
ทางครอบครัวของทางเท้าตุ๋ยเนาะจำนวนอยู่ สองแสนกับสามสิบเจ็ดพันกีบเนาะแล้วก็มีผู้ใจบุญอีกสองท่านพี่น้องที่เพิ่นบ่หมายที่จะออกนามเนาะก็คือ ท่านละห้าร้อยบาท รวมกันก็เป็นอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องทั้งหมดที่ว่าเฮารวบรวมได้ก็คือ สามล้านเก้าแสนกับอีกสิบเก้าพันกีบเนาะเฮาซื้อเครื่องหมดอยู่สามล้าน ห้าแสนกับอีกเจ็ดสิบสามพันกีบแล้วก็เฮาสิมอบเงินให้กับทางครอบครัวของเฒ่าตุ๋ยเนาะไว้ให้เพิ่นไปใช้สิ่งที่มันจำเป็นกับเพิ่นคือเป็นเสื้อผ้านี่มื้อนี้เฮาบ่ได้ซื้อมานะเฮาซื้อมาแต่เกิบแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
เกือบฟ้าฟันลูจ้ะ
นะ คือครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ว่า
เกือบบ่มีเลยหมด
ทั้งพ่อแม่ลูกนี่
หมด หมดเรือน
บ่มีไผมีเกิบจักคนนะพี่น้องเฮาก็เลยซื้อเกิบมาให้อยู่หั่นผู้ละคู่
เกือบหมดเพื่อนบ่มีจะกิน
เนาะ ผู้ละคู่ได้หมดซุคนนี่แหละหาคู่พี่น้อง เนาะแล้วก็บัดนี้เฮาสิมามอบเงินส่วนที่เหลือเนาะก็คือ สามแสน สี่สิบหกพันกีบเนาะแต่ว่าเฮาบ่มี สามแสนสี่สิบ ก็เลยให้ไป สามแสนห้าสิบพัน กีบแล้วเนาะอ่ะกะอีกตัวนึงนะลืมบอกไปคือ
เรือ
การเดินทางครั้งนี้เนาะข้าพเจ้าหักเอาเงินในจำนวนนี้แหละนะจำนวนอยู่ หนึ่งแสน กีบเนาะไปเติมน้ำมันรถกะดนๆสิหักเทื่อนึงเนาะครั้งใดที่ข้าพเจ้าหักข้าพเจ้าก็สิบอกว่าข้าพเจ้าหักเนาะพี่น้องกะคงบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ สามแสนห้าสิบพัน กีบเนาะมอบให้กับทางครอบครัวของชาวตุ
มอดมอดเลยขอบอกขอบใจเพียง
อ่า
ขอบใจ
เตียบอยู่ปลือ
อ่าดีใจบ่ได้รับเครื่องมานี่ เคยคิดว่าตัวเองสิได้รับเครื่องแบบนี้บ่
ดีใจดีใจ
ที่เปลิก
อ่า นี่มีหยังอยากเว้ากับผู้ใจบุญที่ได้อ่านรายชื่อไปที่กิ่งเว้าผ่านกล่องตัวนี้ได้
อันอย่าเล่าอยู่หน้า
ดีใจเหรอมึง
เป็นขอบอกขอบใจเพิ่นน่ะ
ว่าดีใจคนใจบุญช่วย ใจมึง
ขอบอกขอบใจอวยพรเพิ่นให้ถึกเลขถึกหวยอ่ะ
แต่ก็เมื่อจะเลยก็เล่าครอบครัวมันนอแด้มาจอย
สุขภาพ
เรา
ที่เด็ก
แข็ง
กำกู้เพื่อน
ก็เมื่อ
แรง
ประดังเนื่องอ่ะเราคบอกคบใจมินเหมือนเราอ่ะ
ก็เมื่อสังลาลายในนอตั้งอกตั้งใจช่วยบ่อ้วนบ่ได้อาทืนอาฮ
เออ ก็น้ำเรียงหลักเออ
ขอบอกขอบใจเด้อ
อนในซ่ากันเออก็เล่า
อืม
หลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆมีคนใจบุญ้
เจนยอดก้อนนี่แหละโก ตะโล
เรียกย่ำขนมมาอ้ายน่ะ
มานี่มานี่
เปิ้นก็น้ำดำมือ
เจ้าจะเฝ้านี่
สู้สู้อย่าจูได้อย่าแย่มู่แย่ก็สู้
อ่าเย็ดเย็ดตะกี้แหละแต่เฝ้า
เกือบจัง
เนาะอันนี้ก็คือลูกชายของมันพี่น้องก็ นี่
กลืนมันตัวว่า
มัดผู้นี้ละพอนะเอาลูกนะ <laughs> บ่ต้องเอาตื้มได้
มันนึกอ่านนอนนับกันอ่ะมี
จักหน่อยได้เฮือนดีนั่นน่ะ
เออ
ก้อนก้อนเย็ดตะนอกนี่เอ้ยเป็นเพื่อนจักกันเนอะแต่เล่าเนอะ แต่เล่าเนอะเจ้านายเนอะ
ก่อนก่อนจะระนอก
มัดมัดคนนี้ละพอละกะ
ยังไม่
ถ้าหากว่าอ่าบ่อยากให้มีแล้วก็ไปห้องหมอก็ได้ไปขอยาคุมนำเขาเจ้า
แพง
อ่าว่าขอยาคุมเด้ว่าสิเขาเจ้าก็ให้แหละ
ปิงโปรหู
ไปถามเอายาคุมเขาเจ้าแจกฟรีบ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังอันนี้ก็แนะนำให้
อามาปอแฮมาละมือเนี่ยเป็นชอกอันนั้นติขมูลอันก็ติขมูล
อ่า มาทางผู้ชมอันนี้ก็คือเกิบที่เฮาซื้อมากับบ่ฮู้ว่ามีของไผได้อะ
อ่าเกือบเปลี่ยเปลี่ยละอันเอ
ลองเบิ่ง อันนี้นี่คือซีเมนต์ของพ่อ อันนี้คือซีเมนต์ของแม่
ของแม่นี่ของลูก
อ่าอะไรกัน อันนี้ของเจ้า
อ่าละ
อ้าวชุบ
อืม
เออน้ำละเออ
น้ำ
อันนี้มันของน้อง ชุบเลยคืดออกแล้วก็พากันชุบเลย
เฮ้ยปีอ๋อ
เอิ่ม อืมปาน้องประกับมือจีเอ็มปรประกับเล่เล่นี่ปาน้อง
ได้ละ
รอลี่ลี่ติลี่นี่
อ้าว
มารอลี่ นี่ปลาเลี้ยวสู้นอนสู้
แม่ก็ทื่อแม่ก็ชื่อไปจะตายหู
เอ้ย
หมด
อันนี้แฮม
ไอ้
แค่มังอารอ
ที่ไอ้หมดย้อนสู้
ใส่เบิ่งสั่งใส่บ่
เออ พรุ่งมา
โง่
นะท่านผู้ชมก็เฮาก็ให้เพิ่นใส่เกิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วมาช่วยผู้ชายอบแค่
ก็สิประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเฮาสิขนเครื่องตัวนี้เข้าไปในเฮือนแล้วก็จักหน่อยเฮาสิอ่าไปแจกเป็นขนมเด็ก
อบอบขอบใจ ฮะปูเจ็บปูละมือ
คุยเจอบ่
น้อยแล้วก็เอามักบานไปแจกเขาเจ้าเนาะเพราะนะ
คันเอื้อกนี่ยกนี่น
มื้อนั้นเฮามานี่
ออนออยอ
เห็นเพิ่นเตะ
เออ
มักบาน
มาที่
คือเพิ่นบ่มีมักบานแล้วก็เอา
นายเนี่ยดอม
ปูจะตาหูละมือ
โฟม มามัด
เฮ็ดกลางเตียม
เฮาก็เลยได้ซื้อมักบานกับมักกะโตมาให้เด็กน้อยหั่นเด้เนาะ
นักปรานักเปียดมือ
ก็คือ
เอ็มมือ
วงเงินจำนวนเดียวกันนี่แหละเนาะ
ยาเปียด กลางเตียม
จะมาว่ามันปู
พี่น้องเนาะ
ยา
ปื้อไม่
ก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้
เล่มรอดหมดที่ลง
สำหรับการมอบเครื่องให้กับท้าวตุ้ยเดี๋ยวเฮาขนเครื่องไปนี่แล้วก็สิไปแจกขนมต่อเนาะ
แน่แน่จะที่โคมด
ได้บ่ได้บ่
แน่แน่ที่
มาแรงนะ
แรงของคนแซ่บแน่กับคนแซ่บ
ห้ามใจย่อ
อวีฉันจับ
บ่เห็นเอา
อ่าได้
งงกับมึงมึง
บ่ได้
นักนัก
นี่เรา
กี้เนี่ยรู้ดิ
นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเครื่อง
มันเตะเอื้อกกี่
ตัวที่เฮาเอามามอบมื้อนี้ก็มีหลายๆอย่างนั่นแหละเฮาบ่สามารถสิไล่ให้ได้หมดเนาะ
นายเนี่ยเด้อ
เป็นของครบของกิน
นาย
นายนายเนี่ยเด้อ
มันยังก็มีเนาะปลากระป๋องมี ทุกอย่างเนาะพี่น้องเครื่องหอเครื่องฮ้อนเฮือนหม้อแฮกแต่กระโปะ
เตะเอื้อกกี่
เมื่อยเนาะพี่น้องลิ้นพันกันละ
มดให้มด
เลี้ยวเจืองเนาะ
เต็มเฮือนเลย
ก็
นายเนี่ยเด้อ
เบิ่งจากสิ่งของที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะ
มานี่เดินอ่างรถไม่จะอยากคนหนึ่ง
เต็มเฮือนเลยพี่น้อง ก็
ป้างลูกคู่
อันครอบครัวของท้าวตุ้ยเนาะเป็นครอบครัวที่ว่าได้รับความช่วยเหลือหลายกว่าครอบครัวอื่นเพราะว่าครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวใหญ่
ที่เราขอบใจเปรียงในต่างตุกปล้อ
อ่า อันใดก็ได้หลายกว่าครอบครัวอื่นเนาะคือผัดเสื้อก็ได้ห้าพื้นได้หลายกว่าครอบครัวอื่นเข้าก็ได้สามกระสอบก็ได้หลายกว่าครอบครัวอื่นเนาะพี่น้องประมาณนั้นเดี๋ยวเฮาไปแจกขนมเด็กน้อยต่อเนาะ เนาะท่านผู้ชมเมียนเครื่องเมียนของแล้วก็แจกขนมต่อเนาะนี่ ให้เบิ่ง มีหลายคนมาเนาะ
ใกล้ตื้อ
บ่เอา
กินด้วยขนม
ไปเห็นยังบ่กินหรอกขนม
ปวดปลาป้อมปลา
มาโมจิเตะ
เยอะว่าน่ะจำปื้อไป
หาตรงนั้นแม่สาระ
โมจิเตะ
ขอบใจเด้อนบเด้
เอ้ยใช่ไหม
ขอบใจนะนบขอบใจนะ
บ่อยู่นกใจ
นี่ก็เป็นทางเบาดำเนาะเบาดำแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ใจ
โอ้ซาบซึ้งในน้ำใจหลายพี่น้องเอ้ย
มามามา
ไม่ใช่แต่งนี่
นะ
แต่งต้องกำแต่งนกนก
ขอบใจได้ขอบใจได้นบขอบใจได้
ขอบใจ
เนี่ย
เออ
ใจแต่อ่า อ้าว
มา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 ผู้ใดผู้มาผู้ใดได้
ใช่เวียก
เห็นไหม
อยากกันในรถชอบที่อันเวียติกูเลยแต่มุกอ่า
มา
อ่ะมือ
เป้เป้ขนมเนี่ย
มือดึงกล่าวละ
จะเป้เป้ขนม
เออดังติ้วคือสิ
จะเป้เป้
เออ
น่าเอาเรียกมันสิเลยกลัด
จะเป้
คุณนมอาตินดานนอกเอ้ยดับกูบอกกลาง
เป้พูดได้พูดพูดมาขนมแม่
บ่เอา
อายุน้อยเนี่ย
หมดเลย
จางก็อึก
ยางมาแม่อายก่อ
ฮะ
ยางมือโอ้
กูได้เรื่องทุกคนอ่ะพี่
อยากให้เขายางเข้ามานะเนาะท่านผู้ชมคือเด็กน้อยบ้านเฮาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ
เมื่อที่รัดมอระอันรังยาง
เฮายืนอยู่หั่นให้เขาเจ้ายางไปเอาขนมเขาเจ้าก็บ่กล้าเข้าไปเอานะ
ไอโอ้
ติ้ว
ไอเท่ไอว่า
ไอ้แอนมาที่มือ
เออ
เป็นทางบาดำแจกขนมเนาะพี่น้องเนาะ
นกแน่
ที่ลำ
เอ เตะไปเตะ
ลำดูกับ
น้ำมือ
ขนมในยางน้ำข้นเนาะ
ยกก้มอะไร
คนนี่ขนมเว้ย
นายลำอ่ะจะไปลำ ลำมือ เออ
นี่แน่นี่แน่ คนเครื่องเมื่อกี้
อันนี้นี่คนเครื่องเอ้า
นี่เครื่องก้นเครื่องกันนี่
อันนี้มาซอยเอาคนเครื่องนะพี่น้อง
คนอันก็ตาน
ให้ลายหน่อยนึง หมดนะ
อึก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 เนอะเปื้ออ่อนแย่ติ๊กเนอะ
เออเพื่อเพื่อจะเยไรรังนี่ นี่
เฮ้ย
น่ายาจีนเวกโอ้ยจีนเรือ
เฮ้ยป่า
มาเปื้อนละมอดมาเปื้อนละมอดขนม
ใจละลาย เออ มันอะไรปัดชก
ท่านผู้ชมกับพอดีมือวานนี่มือซืนมือก่อนซืนเฮามากับทุกมือเนาะเห็น เด็กน้อยสองสามคนนี่แหละเพิ่นสิเตะอันจักมันมักบานของมันต่อเขากับบ่สั่งสิว่าเนาะคือ มักบานของเพิ่นหั่นเอา
บ้าน เออ
โฟมที่ว่าอยู่สวนกล้วยจีนหั่นแหละมาพัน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  เอาเสือกมัดสะกดมัดแล้วก็เตะ เฮาไม่เห็นแล้วก็โอ้ ก็เลยว่ามื้อนี้เนาะ ซื้อเป็นตัวไม้มาให้เพิ่น นี่
เออ ขอบใจกันเด้อ
เด็กได้บ่ อ่าเอาไปเตะนำกันเด้อบ่แม่นให้ผู้ใดผู้หนึ่งเด้เอาไปเตะนำกัน
ที่ หมดหมดคมนี่ก็
แล้วก็บ่ต้องผิดกันบ่ต้องตีกันย้อนญาติบันนี่เด้
มาทำปืน
เอามาให้เตะนำกัน
รวมเยอะเนอะ
อ่า
หมด ใจขอบใจ
ใจแน่ ก็ต่อนี้อีกหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง
อันนี้ให้ลูกตุ้ยแม่อันน้อยให้ลูกตุ้ยแม่
เพื่อเพิ่นอยากเตะ ก็บ่ฮู้เนาะ
เต็มป้า
ในอนาคตก็เด็กน้อยจุนี่เพิ่นอาจสิเป็นนักกีฬาทีมชาติเฮาก็บ่สามารถเว้ามีหยังได้เนาะส่งเสริมเขาเจ้ามื้อนี้
เออ เออ
อนาคตเขาเจ้าอาจสิเป็นทีมชาติเนาะ
อ่ะเสียเราขอบใจหลาย
<laughs> เนาะก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่เนาะ
รักษามันเตะแล้วก็เก็บไว้มันดี
รักษามันดี บ่ต้องเตะใส่ตอบ่ต้องเตะใส่เหล็กบ่ต้องเตะใส่น้ำจังได๋ เตะแล้วก็รักษาเตะแล้วแล้วก็เมียน เออ มีแต่แนวนั้นแหละ ขอบใจผู้ใจบุญเพิ่นงามๆพร้อมกันนะ
ขอบใจเลยขอบใจ
เอาเนาะ นะท่านผู้ชมก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ได้มาเฮ็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มอบเครื่องให้กับเฒ่าตุ้ยแล้วก็แจกขนมเด็กน้อยแล้วก็ สุดท้ายเนาะ มามอบมักบานกับมักกะต่อให้กับเด็กน้อย สองสาม คนที่ว่า เห็นเพิ่นมักเตะต่อเตะบานอยู่นี่แหละเนาะเฮาก็ได้ซื้อตัวนี้มาฝากเพิ่น ก็สิประมาณนั้นเนาะ ที่ขาดบ่ได้นะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำผู้ใจบุญหลายๆท่านเนาะที่ว่าได้ร่วมสนับสนุนมา อ่าผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆถ้าหากบ่มีพวกท่านเฮาก็บ่สามารถที่จะเป็นสะพานบุญบ่สามารถที่จะนำความช่วยเหลือมาให้กับอ่าเด็กน้อยที่เฮาเห็นอยู่นี่แล้วก็ครอบครัวที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากหันได้เนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอายุมั่นขวัญยืนเจริญเจริญในหน้าที่เวียกงานเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโจขอลากันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี